บาทอิทะพิขเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปบาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิกโรติทิ่ขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยกคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื in ่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปปาทาอิทังอุปัชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอาสติอิทังนหโติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ยาธิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขารปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูป,ประปัจจยาสลายตนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจจยาผัสโสเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจยาพระโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเภวะปัจจยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชารามรณงโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสุปายาสาสัมพวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชารามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสาทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตัสะเกวลัสสะทุกขขันทัสสะสมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชชายะตะเววะอเสสะวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโทเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณน,นิโรโทเพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณะนิโรธานามรูปะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายยตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโทเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานะนิโรธาภวะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภาวะนิโรธาชาตินิโรโทเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชารามรนังโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสุปายาสานิรุชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิน้นเอวเมตัสะเกวัสสะทุกขขันธสะนิโรโทโหตีติความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ใส่พระสูตรปฏิจจสมุปาทนี้เป็นมีนิพานเป็นที่ไปแน่นอน,นพิ่ขุทั้งหลาย